วัดสว่างอารมณ์แคแถว ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เป็นหนึ่งในวัดที่มีผู้คนที่มีความเชื่อความศรัทธาในแนวทางมูเตรูต่างรู้จักกันอย่างดี ทั้งการขอเลขเด็ดจากตาทองงิ้วราย ที่มักได้โชคลาภกันมานักต่อนัก อีกทั้งยังมีพิธีกรรมเสริมดวงชะตาต่างๆ ที่มักจะมีอย่างต่อเนื่อง โดยผู้ประกอบพิธีนั้นคือ หลวงพ่อแป๊ะ ธรรมทิโน เกจิดังเจ้าอาวาสของวัด หลวงพ่อแป๊ะศึกษาวิทยาคมอักขระเลขยันต์ตามตำราของวัดตุ๊กตาและวัดกลางบางแก้ว ตามตำราหลวงปู่บุญ หลวงพ่อเพิ่ม มีพระอาจารย์เจือ ปิยศรีโร เป็นผู้ถ่ายทอดวิชาอักขระเลขยันต์ให้ นอกจากนี้ยังมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในอดีต แห่งนครปฐมหลายรูป ถ่ายทอดวิชาอาคมให้ ศรัทธาสายมูพามาไหว้พระขอพรกันที่วัดสว่างอารมณ์ โดยจุดสำคัญสำคัญของวัด เมื่อมาถึงจะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณประดิษฐานอยู่ด้านหน้า เทวรูปมหาเทพ โดยท้าวเวสสุวรรณนี้ได้รับการส่งมอบจากวัดจุฬามณี สมุทรสงคราม ด้านบนศาลาการประเรียนมีพระเงินพระทองรวยทันใจ สามารถขอพรความสำเร็จขอบารมีกับพระเงินพระทองรวยทันใจ หลวงพ่อรวย พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด ทั้งในเรื่องการงาน ธุรกิจโชคลาภ สุขภาพ ขายบ้านที่ดิน และมีรูปปั้นขี้ผึ้ง ตาทองงิ้วราย รูปปั้นจากวิญญาณอาถรรพ์ที่ถูกเชิญวิญญาณ มาประจำที่วัดสว่างอารมณ์ ทางวัดจะทำการประกอบพิธีสวดอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับตาทองงิ้วราย สวดทำบุญให้เดือนละสองครั้ง และจะมีน้ำตาเทียนหยดไว้ในอ่าง และมักจะมีผู้ถูกหวยอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ
ก็มีอีกหลายๆอย่างที่ญาติโยมแวะมาก็อาจจะมาสัมผัสได้ มาไหว้พระเงินพระทองหลวงพ่อรวยบนศาลาใหญ่
ครับ
เนาะ ก็แวะได้มาไหว้ได้
ครับ
ขอโชคขอลาภตาทองงิ้วราย ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีสู่วัดสว่างอารมณ์ก็แวะมาไหว้ได้บูชาได้
นอกจากนี้ยังมีอีกพิธีกรรมสำคัญที่สายมูหลายคนเดินทางไปขอบารมี เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมให้หลวงพ่อแป๊ะทำการลงยันหลังมือ โดยแป้งเสกใช้แป้งเจิมสีแดง เขียนยันตั้งแต่ข้อศอกไปจนถึงปลายนิ้ว ยันดังกล่าวเป็นยันเปิดฟ้าเปิดดิน เปิดบาดาล เพื่อเปิดโชคเปิดลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง ค้าขายดีมีกำไรไม่ขาดทุนถือเป็นการเปิดดวงเสริมดวง ตามตำราอดีตเกจิอาจารย์ที่ร่ำเรียนวิชามา และในทุกเดือนยังมีการทำพิธีจุดเทียนเสริมดวงชะตา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมที่ขึ้นชื่อของสำนักวัดสว่างอารมณ์ เป็นการปรับแก้ไขและส่งเสริมให้ดวงชะตามีความเจริญรุ่งเรืองไม่ตกต่ำ
ขออนุโมทนาบุญกับโยมทุกท่านที่ได้ดู ข่าวสารจากคมชัดลึกเนาะ ก็ด้วยอำนาจบารมีของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายและสรรพวิญญาณทั้งหลาย จงมาอำนวยพรให้ญาติโยมทุกคนแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยแคล้วคลาดตลอดปลอดภัย โชคดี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 รวยรวยกันทุกคนทุกท่านเจริญพร